เมือบ้านมายามพ่อยามแม่ช่วงเทศกาลปีใหม่ สงกรานต์หรือว่าหยุดยาวต่างๆนะครับสำหรับครอบครัวอื่นๆก็คือสิบ่ยากโดยเฉพาะซุมื้อนี้มีรถส่วนตัว มีเงินมีทองกันออกรถเก๋งออกรถปิกอัพนะครับขนกันขึ้นมาออกค่ารถค่าน้ำมันซอยกันขึ้นมาบ้าน ก็สิบ่ยากคือแต่ก่อนเนาะแต่กี้บรรยากาศการกลับบ้านช่วงเทศกาลปีใหม่นี่ก็ นอกจากมีรถผ้าป่าอ่าก็สิมีรถเหมานั่นล่ะครับรถตู้จั่งซี้เนาะรถผ้าป่ากับ พ่อแม่พี่น้องผู้ท่าอยู่บ้านก็ไปท่า อยู่หม้องวัดอยู่ว่าอยู่อบตจั่งซี้นะ ลูกมาฮอดก็พากันดีอกดีใจครับ กลับฮอดบ้านฮอดซองนะครับส่วนสำหรับ เทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ปีนี้ก็คือเก่าเหมือนเดิมนะครับความอบอุ่นในครอบครัว ของกับผมเองนะโดยเฉพาะน้องชายนี่ก็อาจสิ การมากลับบ้านมาหาพ่อหาแม่นี่หลังจาก ไปทำงานอยู่ไกลอยู่จังหวัดภูเก็ตแล้วนี่ก็สิยากในจักหน่อยเพราะว่า มันไกลคักอีหลีครับ ก็ดีแน่ที่ว่าอ่าน้องสะใภ้กับน้องชายนี่
มา
เฮ็ดงานอยู่จังหวัดเดียวกันครับอ่าก็ได้มีช่วงเวลาที่หยุดหรือว่าเลือกอ่าเวลาที่กลับบ้านได้พร้อมกัน อ่าผู้นี้หยุดผู้นั้นก็พอได้ลางานกลับบ้านจั่งซี้นะครับอ่าคันอยู่คนละหม้องละบ่อนน่ะคือสิ แฮ่งสิยากคักกว่านี้เป็นสองเท่าพู้นล่ะครับพี่น้อง
ไป
อีกลักษณะงานก็ยากอีกเด้บัดนี้ครับโดยเฉพาะน้องนี่มีอาชีพวิศวกรการบินเนาะ
ขอ ขอลูกชิ้นขอลูกชิ้น
ในช่วงเทศกาลคนเดินทางนี่ก็แทบสิลางานบ่ได้พู้นล่ะครับอ่าหรือว่าลาได้ก็ต้องไป
เร็ว ขอลูกชิ้นหน่อย ขอลูกชิ้นเอ้า
อ่าทำงานเขาวอกเขาเว้นแทนหมู่นะครับสลับสับเปลี่ยนกันไป นั่นคือความยากความง่ายของแต่ละคนเนาะ
ยัง
มาฮอดบ้านนะครับอืม คนที่มาต้อนรับคนแรกบ่แม่นคนนะครับเป็นหมาบัดนี้ <laughs> อีโซดา อีโซดาเห็นรถนะครับเห็นรถผมมาฮอดบ้านก็โอ้ยฟ้าวแล่นรับ
นั่งลง นั่งลงก่อนเออ
มันมันแล่นมาหยังดอกครับแล่นมาหากินข้าวนะเพิ่นอยากกินข้าวครับ ได้ปิ้งไก่ได้ลูกชิ้นให้เพิ่นมักคักหลายครับเพิ่นโซดานี่ มาฮอดบ้านครับน้อง น้องชายกับน้องสะใภ้เพิ่นกำลังเฮ็ดกับข้าวกินตอนเที่ยงพอดีครับ เฮ็ดกับข้าว กินตอนเที่ยงนี่ ได้ ไปตลาดมาก็ได้ ลูกชิ้นผลหมอกละไม้นะครับวัตถุดิบมาประกอบอาหารการกินแล้วครับ
คุณน่ะบ่มีฮอดแก้วสิยำโอ้เด็ดตน
ส่วนเพิ่นโซดานี่ก็เนี่ย
คืนบ่ได้
นานได้แนวกินจนได้ครับอืมต้องหาให้เพิ่นจนได้เป็นทาสมันถอน
<laughs> ยำบ่ได้
เป็นทาสหมาเป็นทาสที่โซดา แซ่บบ่
อืม
นี่นะครับ ผู้ใดกินก้อนนี่บ่เป็นคนล่ะครับหมาได้กินก้อนคนก็ยังว่าโอ้ยจะมันเกิดมาสำบาย <laughs> ปานนิทาน สำบายอยากไปเกิดเป็นหมาที่มาถึงนะครับวัตถุดิบที่เฮาได้มามื้อนี้นะครับ ก็สิเป็น เอ่อแปะซะปลาคออืมแปะซะปลาคอแกงผักขี้เหล็ก ซึ่งเป็นเมนูที่ น้องมักเฮ็ดแล้วก็เฮ็ดแซ่บนะครับเฮ็ดกินเป็นประจำมันถอนเฮ็ดจนชำนาญพุ่นล่ะแปะซะนี่ อ่าเพราะว่ามันกินหลายคนเนาะ เฮ็ดเมนูที่มันอันนั้นแหน่จักหน่อย กับประกอบกับว่าผักของแม่ที่ปลูกไว้นี่โอ้หลายคักตอนนี้ครับ โดยเฉพาะผักชีผักหอมผักบัวผักกาด กะหล่ำปอกกะหล่ำปีนี่โอ้ย เป็นจะเอามากินครับ กินกับแซ่บๆระหว่างที่เฮ็ดกับข้าวไปกับโอ้โซกันเรื่องเลขครับเพราะว่ามื้อวันที่สอง วันที่สองพอดีครับมื้อเลขออก เลขออกข้างบนศูนย์หกข้างล่างหนึ่งหกครับ
ของเฮาหกศูนย์เจ็ดเจ็ด
คิดไปคิดมาก็มันทะเบียนรถเจ้าของบัดนี้อ่า โอ้ยก็ซ้ำ หมาขี่รถอีกแล้วครับพี่น้องงวดนี้ก็ได้ หมาขี่รถอีกแล้ว ทั้งสองคันเลยครับ หกศูนย์เจ็ดเจ็ด เจ็ดเจ็ดหกศูนย์ กันยังวะโอ้ยวันนี้ พ่อกับพ่อปันกันบัดนี้ครับพ่อก็
อืมออกศูนย์หก
แอบไปซื้อลอตเตอรี่ครับพ่อแอบไปซื้อลอตเตอรี่
ข้างล่างสิบหก
ก็เลย ให้น้องสะใภ้ตรวจให้เธอรุ่นมีรางวัลอ่าที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าครับแม่นบ่ถึงรางวัลที่หนึ่ง มาลุ้นกันครับพี่น้อง มาที่ถึกบ่
โอ้คือเลขหกศูนย์สี่เนี่ยเอา นี่บ่สามตัวท้ายสามตัวหน้า
หกศูนย์สี่ แปดหนึ่งเก้า ชีวิตยังมีงวดหน้าเสมอว่าซ่าน
โอ้ คือหรอกฉัน
นี่แหละครับซื้อเลขซื้อเบอร์ได้แต่กระดาษซื้อเสื้อซื้อสาดยังสิได้ปูนอนเพิ่นว่าครับ
ตัวงวดหนาวไหม
บ่เป็นหยังงวดหน้ายังมีเสมอสำหรับเรา เป็นกำลังใจให้กับผู้ที่กำลังลุ้น
วันที่สอง
ลุ้นเลขลุ้นเบอร์ครับเคสกับเขาเรียบร้อยแล้วบัดนี้ครับ ก็มานั่งกินเสวนากันกินนะครับอย่างนี้มีสามคน อยู่ในคลิปวิดีโอนี่มีสามคนครับมีผมมีน้องชายมีน้องสะใภ้ แต่ว่าพ่อกับแม่เนี่ยกินอยู่ทั้ง ทั้งเฮียนนะครับเด้อทั้งเถียงครับอีกสั้นหนึ่งนี่มัน มันสิเป็นเถียงอันนี้อยู่ข้างล่างใต้ถุนครับ เพราะว่าแม่เพิ่น ทั้งกินทั้งเบิ่ง ประกวดร้องเพลงพร้อมนะครับ ดวลเพลงชิงทุนครับเพิ่น ฮอดเวลากินข้าวเพิ่นฮอดเวลารายการโทรทัศน์มาพอดีนะ ก็ได้กินไปนำก็เลยจัดอีกพาหนึ่งให้พ่อกับแม่กินทั้งเทิงครับ มื้อนี้มื้อนี้ก็สุดยอดดีๆครับ นอกจากสุดยอดบรรยากาศการ ได้กินรสชาติอาหารแล้วเรียบร้อยครับการยังเป็นรสชาติของความ สัมพันธ์นะครับในครอบครัวของเฮาครับเพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปว่า ครัวน้อง จะได้มายามบ้านได้นี่มันก็บ่แม่นเรื่องง่ายในปีหนึ่งๆนอกจากขนาดหยุดนี่ก็ ยังต้องลุ้นว่า สิมีช่วงเวลาได้ลาพักบ่นะครับเพราะว่า น้องนี่ก็เฮ็ดงานเกี่ยวกับการขนส่งทางอากาศเนาะมันก็เลยยากในจักหน่อย นี่แหละครับ การได้มีเวลามากินข้าวนำกันเฮ็ดแนวกินนำกันนะครับแม้ว่าช่วงเวลาสั้นๆครับเป็นช่วงเวลาที่สามารถเติมเต็มกำลังใจเติมเต็มพลังงาน เพื่อกลับไปทำงาน ต่อสู้ชีวิต หาเงินหาทองต่อไปเสร็จแล้วครับชีวิตคนเฮาเนาะ มียากมีง่าย มีสลับสับเปลี่ยนกันไปล่ะครับมีรวยมีจนนี่แหละครับคือเอิ้นว่าคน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 นี่แหละคนไปฮอดก้นหม้อคนนี่จังว่าคนเพิ่นว่าครับ มีหลายอย่างหลายแนวชีวิตคนเฮา ฉะนั้นได้มีโอกาสมา กินข้าวร่วมพาก็ใช้เวลาให้มันเป็นประโยชน์นะครับที่สุดนะครับเก็บเกี่ยวเอาพลังงานจาก กำลังใจแต่ละคนให้มันหลายที่สุดนั่นแหละครับ สำหรับผมกับน้องนี่ก็ตั้งแต่เรียนจบไปก็ บ่ค่อยได้เห็นหน้าค่าตากันนะครับเพราะแต่ละคนก็แยกย้ายไปทำมาหากิน แต่ละคนเนี่ยครับก็มีพ่อมีแม่เป็นศูนย์รวมจิตใจนะครับในช่วงปีใหม่ อ่าหรือว่าสงกรานต์บ่ได้ก็ยืดออกไปอีกนะครับก่อนเข้าพรรษาหรือว่าช่วงที่น้องสะใภ้ปิดเทอมพุ่นล่ะครับจั่งสิได้ อ่ากลับมาหาพ่อหาแม่เที่ยหนึ่งครับตื่นขึ้นยามมื้อเช้าครับบัดนี้ครับพี่น้อง วันที่สามลมแฮงครับโอ้ยบรรยากาศดีครับหนาวสุดยอด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบองศาครับหนาวบรรยากาศดีครับก็ยังว่าอยู่ทุ่งสะวันนาของเรา นี่นี่ลมแห้งครับ เมนูเช้านี้ครับบัดนี้ครับเมนูเช้านี้น้องเฮ็ดกันไก่ กันไก่ใส่หม้อนึ่ง บางคนก็ถามว่ากันไก่มันคืออิหยังเพิ่นว่า กันไก่ก็คือไก่ใต้น้ำนี่แหละบางคนเอิ้นไก่ใต้ไก่ใต้น้ำ เพราะว่า ข้อสิใต้น้ำแล้วเพราะว่ามันต้องใช้กระบวนการการ อ่าไอน้ำบ่นะครับในการเฮ็ดให้ ให้ อาหารเราสุกครับ นี่ น้องเพิ่นมักเฮ็ดเนาะเพิ่นมักเฮ็ดมักกิน เพิ่นมักเฮ็ดอาหาร คนเฮ็ดอาหารสิสิมีคุณสมบัติพิเศษอย่างหนึ่งคือเป็นคนมัก มักบริการเด้พี่น้องมักบริการเฮ็ดให้คนกินเป็นคนที่ มันต้องใช้สมาธิหลายเติบเด้ผมยอมรับเด้ผู้ว่าผู้ผู้ใดเฮ็ดแนวกินแซ่บหรือแนวกินเป็นนี่ คือ จิตใจนี่มันต้องมันต้องอยู่กับแนวนั้นนะครับสิไปวอกแวกบ่ได้ครับเออสิไปหลงเพ้อคิดอย่างอื่น
แพ้แล้วบ่
หมอกละเมอเพ้อเจ้อไปนี่มัน มันก็อาจสิเฮ็ดให้แนวกินออกมาบ่แซ่บนะครับ อ่าคนที่เฮ็ดอาหารนี่ต้องมีสมาธิกับแนวนั้นหลายเติบเด้ นี่ล่ะ การเฮ็ดอาหารการทำงานบ้านงานครัวนี่ก็เป็นการฝึกสมาธิอย่างหนึ่งได้คือกันครับ มาฮอดกระบวนการนี่แหละครับที่ว่าไก่เป็นหยังว่าเอิ้นว่าไก่ใต้น้ำนี่นะครับเอาน้ำใส่ อ่าหม้ออยู่เทิงๆนี่นะครับข้างหม้อหนึ่งไว้ กระบวนการความร้อนก็สิเฮ็ดให้น้ำ นี่แหละครับ สุกได้นี่ครับมหัศจรรย์อีดีเนาะนี่สิเอิ้นว่ากระบวนการวิทยาศาสตร์จั่งใดผมก็บ่ฮู้คือกันครับ นี่หลายคนก็เฮ็ดเป็นอยู่ดอกว่านี่นะครับพอน้ำร้อนแล้วก็เราก็เอาน้ำเก่าออกแล้วก็เติมน้ำเรื่อยๆนะครับจนกว่าไก่สิสุก
มันร้อนแล้วก็เปลี่ยนตลอดบ่
อ่า เออ แม่น ก็คือถ้านี่รู้สึกว่ามือจิ้มแล้วร้อน เทน้ำมาให้ใส่ เอาน้ำออกเติมน้ำมา
โอ้
กัน สักครู่
อ่าก็ใช้เวลาเติบหนึ่งอยู่ผู้เดียวครับระหว่างนี้ครับ น้องกับพา เห็นแม่หดต้นไม้กับพากัน ไปซอยแม่ หิวน้ำไปหดต้นไม้ให้ครับ ให้ยามยามมันแล้งเนาะ ซึ่งยามแล้งนี่ก็ <coughs> ต้นไม้ก็สิเหี่ยวง่าย ต้น กระยอมครับเนี่ยนี่ก็ได้อันนี้ก็ต้นกระยอมอันนี้ก็ต้นแดง นะครับยามมื้อเช้า ทุ่งสะวันนานี่แหละครับถ่ายให้พี่น้องเบิ่งในมื้อวันที่สามมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้าครับมื้อนี้ลมแห้ง บ้านก็อ่าหม้องอยู่หม้องเซาก็บ่ทันได้แลบอ่าทันได้เรียวเรียบร้อยดอกครับบ่ทันได้แลบเพิ่นว่าบ่ทันได้เรียบร้อยครับเหลือกระจกเหลือหน้าต่างเหลือห้องนงห้องน้ำนะครับข้างบน เทพื้นก็อีกหลายหม้องอยู่ครับ ซึ่งก็ เรือนหลังนี้ก็ใช้งบประมาณเติบหนึ่งเลยทีเดียวครับ ก็ต้องยกย่อง อ่า ผู้ที่สร้างสมมานำกันนะครับ ผู้ที่เป็นภรรยาภรรยาของผู้ข้านะครับ ช่วยกันเก็บหอมรอมริบ กว่าสิได้มาฮอดมื้อนี้ครับ แม้นว่าสิหลังบ่ใหญ่คือจั่งเขาเจ้าก็เป็นความภูมิใจเล็กๆน้อยๆ บ่แม่นเล็กๆน้อยๆความภูมิใจเติบหนึ่งพู้นล่ะ สำหรับคนที่บ่เคยมีบ้านมีช่องของเจ้าของสามารถเฮ็ดได้ส่ำนี้ก็โอ้ ดีอกดีใจคักเติบแล้วล่ะครับพี่น้องเอ้ย นี่แหละครับ
ฮะ สร้างแล้ว
หลายๆอย่างหลายๆแนว รายละเอียดการเฮ็ดบ้านนี่ เพิ่นว่าทำบ้านนี่มักจะบานไปหน้านะครับแม่นอีหลีครับ
อันนี้ก็สิตัดให้มันให้มันบ่โผล่ออกมาจั่งซี้นะ นี่
เฮ็ดไปแก้ไขปัญหาไปซ่อมไป
บ่ เอาไว้จั่งซั้นเลย
ต่อเติมไป
เพราะว่าไว้แต่เพื่อถ่ายรูปยามนั่งดีดกีตาร์เดะมัน
ปัญหาหม้องนี้แก้ปัญหาหลายมื้อหลายวันแม่นล่ะครับ
มันบ่เห็นขั้นไดแม่นบ่ล่ะ
มันก็เลยว่าเป็นหยังว่าเฮ็ดบ้านมันก็เลยบาน
เออคันสิถ่ายมาพู้นมันเห็นขั้นขั้นได แบบนั่งหย่อนขาจั่งซี้แหม
บานญ้อนรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่บางเที่ยเราก็บ่เข้าใจนำช่างเพิ่นบ่รู้นำเพิ่นนี่ล่ะครับ
นั่งหย่อนขาลงไปก็ดีดกีตาร์นะ มันใช้ประโยชน์ได้หลายหลายมุมแหม ความหมายอะ
เพิ่นก็ตั้งใจเฮ็ดให้เราให้เต็มที่พู้นล่ะครับ <coughs>
มันก็เลยต้องออกแบบจั่งซี้ เพราะว่ามันต้อง คือในห้องนี่มันก็สามารถถ่ายรูปถ่ายหยังได้ ถ่ายมิวสิกถ่ายหยังได้นะ
อืม
มันก็เลยต้องเฮ็ดทรงนี้ มันบ่แม่นว่าสิเฮ็ด อั่น ทรงทั่วไปนั่นน่ะ
อืม
มันได้ใช้ประโยชน์ อันนี้ก็เป็นหม้องคุยงานออฟฟิศน้อยน้อยได้ จั่งซี้นะ
อืม
แม่ อืม แม่ขึ้นไปเบิ่งแล้วบ่
ไปเบิ่งแล้ว
ติ
อืม ต่อไปแม่ก็สิบ่นั่นบ่เงียบบ่เหงาแล้วสิมาเล่นทุ่งนาได้มีแต่คนสิมาหาล่ะ
โอ้ย วุ่นวายโพดแล้ว
วุ่นวายอะแม่มีแต่คนสิมาหาล่ะบัดทีนี้
อืม
นี่ปลูกแขนให้
แต่ว่าถามมันติดโซลาร์โซลาร์เซลล์พร้อมไหมแม่
โซลาร์เซลล์ปั่นน้ำ
ระหว่างนี้ครับ <coughs> แม่ก็ <coughs> ไปได้ <coughs> ระหว่างนี้ครับ แม่ก็ไปเอาฝ้ายผูกแขน อ่า มาผูกให้น้องกับผมแล้วก็น้องสะใภ้เพราะว่ามื้อนี้
แม่น ครอบครัว
น้องชายกับน้องสะใภ้สิเดินทางกลับจังหวัดภูเก็ตแล้วนะครับ
ขอให้หาย
ได้ฝ้ายผูกแขนของพ่อของแม่นี่ก็ส่ำคุณค่าทางจิตใจแบบมหาศาลเลยทีเดียวครับ นี่แหละครับ เป็นหยังผู้เฒ่าผู้แก่บ้านเราวัฒนธรรมคนอีสานจั่ง อ่า ลูกหลานมายามบ้านยามช่องก่อนสิกลับไปเฮ็ดการเฮ็ดงานเป็นหยังจั่งผูกแขนก็ญ้อนจั่งซี้ล่ะครับ มันคือการให้กำลังใจบักมหาศาลเลยทีเดียวนะครับสำหรับผมนี่ อ่า การได้กำลังใจจากพ่อจากแม่เนี่ยมันคักกว่ากำลังใจอย่างอื่นครับ
จั่งใดก็ขอให้
เออ มันช่วยให้ความท้อแท้ความเหนื่อยความล้า
จ้า
อ่า มันหายไปได้อีหลีเดะครับพี่น้อง มันได้กำลังใจอีหลีนะครับ ปีนี้ก็แม่ แม่ก็อายุหลายเติบแล้วนะครับ
อืม
พ่อก็อายุหลายเติบ เออ วัฒนธรรมครอบครัวคนอีสานก็เป็นแบบนี้มาเรื่อยตลอดแหละครับพี่น้อง มันเวลาการอยู่นำกันมัน มันบ่ มันบ่หลายครับ อ่า คนชีวิตมนุษย์นี่มันบ่หลาย เพราะฉะนั้นเราต้องใช้เวลานี่ให้มัน ให้มันคุ้มค่าที่สุดเท่าที่สิ อ่า เฮ็ดนำกันอยู่นำกันดูแลกันได้พู้นล่ะครับพี่น้อง
แม่ก็สุขภาพแข็งแรงนะแม่เด้อ
แม่สุขภาพแข็งแรง ใส่ดีกว่าหมู่
ไปกินเพิ่นเนาะ แม่อยู่ต้องกินข้าวนะ
กินข้าวแซ่บบ่ล่ะแม่ กินแซ่บบักมักแซ่บเลยค่ะโอ้เมื่อคืนนี่
โอ้แม่นอยู่ไอ้แก้งแกงอันนั้นนะผัดขี้เหล็กนั่นนะ
โอ
ไปแลงกินกุ้งไหม
มาแล้วก็ทำอยู่
บ่อัน อันนั้น
ต้มปลา
ต้มปลาแหม
อืม
สดหวาน
อ่าใช้ประกอบบ่
ปลา แม่น ต้มปลาใส่บักกอกกอกคงสิแซ่บอ่ะ นั่นน่ะแม่แกงใส่ให้สองคน
อ๋อ เดี๋ยวงานได้บางอย่างนะ
อืม
พ่อมันบ่หิวข้าวหรอวะ
เพิ่นกินอิหยัง เพิ่นกินอิหยังอยู่เขาปานนั้นเด้โอ
อ๋อ เดี๋ยวลูกไว้มันไข่ต้มให้ ที่รักอาบน้ำเลยก็ได้
เพิ่นกินแนวนั้นแนวนี้อยู่ก็อันเขาแห้ง เพิ่นคักบ่มีไง
ช่วงเวลาเดินทางกลับก็มาฮอดนะครับอืม น้องสะใภ้
ครับผมครับผมเดินทางปลอดภัย
ก็มาเข้ามาไหว้พ่อไหว้แม่พร้อมกับน้องชายก็ไหว้แม่แม่ก็ให้คำอวยพร นะครับน้องนี่ก็โอ้ยคิดฮอดพ่อฮอดแม่นะครับฮักพ่อฮักแม่หลายนะครับพ่อเนาะน้องก็ดูแลพ่อแม่อย่างดี พุ่นล่ะครับอืมถึงแม้ว่าสิบ่ได้มาอยู่นำเพิ่นก็
ไป
ช่วยเหลือพ่อแม่ตั้งหลายๆอย่างนะครับเกือบหลายๆอย่างในครอบในครัวของเรานะครับเท่าที่น้อง สิเฮ็ดได้ครับแล้วก็เท่าที่น้องสิมีเวลาอ่ามาหาพ่อหาแม่ได้ก็มานะครับพี่น้อง พ่อแม่ก็นะได้แนมส่ง ทางด้วยความห่วงใยนั่นแหละครับตามประสาพ่อแม่ อืมเพิ่นบอกว่าเราคือเด็กเสมอในพ่อในสายตาของพ่อแม่แม่นอีหลีครับขนาดผมอายุสี่สิบเจ็ด
ไป
สี่สิบแปดนี่
อืม
พ่อแม่ก็ยังห่วงใยอยู่คือเก่าครับก็แม่นความเพิ่นนั่นล่ะพี่น้องเออ ตามประสาครับความห่วงใยของพ่อของแม่เฮา บ่มีลูกมีเต้าเฮาบ่เข้าใจหรอกครับแม่นอีหลีครับอันนี้ครับ นี่ พ่อก็นั่งเก้าอี้แนมส่งทางไปจนสุด ลูกหูลูกตาพุ่นล่ะครับพี่น้อง เดินทางปลอดภัยเด้อผู้ไปผู้มาก็ได้ครับ โชคดีมีชัย ผู้อยู่มีชัยผู้ไปมีโชคคือว่านั่นล่ะครับพี่น้องครับ
ล้อใหญ่อยู่เด้พ่อ ส่ำรถอั่นกระบะใหญ่เลยเดะนี่ อืม อิหยังวะ สิสนุกซื่อๆดอกมันคืนแล้วนี่